วันนี้เราจะมาเรียนการจัดดอกไม้รูปทรงพระจันทร์คว่ำกันนะคะการจัดดอกไม้รูปทรงพระจันทร์คว่ำก็คือการจัด ทั้งสองข้างซ้ายขวายาวเท่ากันนะคะ ด้านบนก็ถ้าเราจัดในที่ประชุมเราก็จะให้อยู่ในระดับอกแค่นั้นก็พอนะคะสำหรับวันนี้เราก็ จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดตีโครงวางโครงปักโครงเสริมโครงนะคะ เริ่มต้นนะคะเราเก่งแล้วนะคะตอนนี้เราจะแบ่งนะคะแบ่งเพื่อที่จะเป็น ร่องรอยที่เราจะต้องปักนะคะว่าจะปักแนวกึ่งกลางนะแนวด้านหลังนะคะเราจะแบ่งซาฮาราออกเป็น4ส่วนนะคะแบ่งครึ่งครึ่งของครึ่งแบ่งครึ่งให้ได้เป็น16ส่วนนะคะเพื่อสะดวกในการปักดอกไม้นะคะเหมาะสำหรับมือฝึกหัดที่เรายังไม่มั่นใจว่าเราจะปักจุดไหนนะคะ ถ้าเรามีเส้นแล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะปักจุดไหนนะคะเริ่มต้นเราจะ ปักวางแผนผังใบก่อนนะคะเพราะว่าเราเริ่มเก่งแล้วนะคะแผนผังใบนะด้านข้างซ้ายขวาเราจะยืดยาวออก ตามความเหมาะสมเท่าที่เราจะใช้ในงานนั้นๆนะคะอันนี้เราจะใช้ใบเฟิร์นนะคะ ปักซ้ายขวานะคะกิ่ง1กิ่ง2ให้ยาวเท่ากันนะคะกิ่งที่3นี้เราจะใช้นะคะเราจะใช้ใบนะคะใช้ใบประกอบนะคะ เราจะตีฐานใบนะคะด้านกลางนะคะเส้นกลางเช่นเดียวกันนะคะใช้ใบเป็นฐานก่อนนะคะเพื่อความสวยงามนะคะใบของนี้เรามีเยอะแยะหลายพันนะคะเราก็จะใช้ใบที่แตกต่างกันไปนะคะ นะคะ เสร็จแล้วก็เมื่อเราได้แล้วนะคะเราก็จะมีการปากแซมสูงต่ำใบนะคะไม่ให้มันมีแค่ step เดียวนะคะเราก็จะให้มีหลายๆ step นะคะ นะสูงๆต่ำๆนะขึ้นขึ้นลงๆนะคะให้มันเป็นธรรมชาตินะคะธรรมชาติของใบนะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะด้านหน้าด้านหลังนะคะเราก็ ตกแต่งให้มันเป็นฐานนะคะ ใบเป็นฐานมันก็จะดูหนาแน่นขึ้นมันก็จะดูมีน้ำมีเนื้อขึ้นนะคะนี่ใบเฟิร์นซ้ายขวาแล้วก็ ใส่ ใบสั้นบ้างใบยาวบ้างแล้วก็ให้มันลดระดับต่ำลงไปให้เป็นธรรมชาตินะคะ เมื่อเราได้ใบนะคะอันนี้ก็จะได้ความสมดุลในของใบแล้วนะคะเราก็จะเห็นนะคะความสวยงามความมีธรรมชาติเป็นธรรมชาติก็มากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะ นะเมื่อเราได้ใบแล้วนะคะ เราได้ใบเรียบร้อยแล้วนะ เราจะมาปักดอกกันนะคะอันนี้ ดอกที่หนึ่ง ดอกที่หนึ่ง ปักตรงกลางเลยนะคะดอกที่หนึ่งนะ เวลาเราจัดนะคะสมมติว่าเราจัด ดอกไม้ที่ประชุมนะคะเราก็วางนะคะแล้วก็ลองนั่งตั้งโต๊ะนี้โต๊ะนี้ระดับสูงขึ้นหน่อยนะปกติเราก็จะนั่งอยู่ประมาณนี้ดอกไม้ให้อยู่ประมาณระดับอกเห็นไหมคะให้อยู่ระดับอกนะคะอย่าให้สูงเกินระดับอกให้สูงตามคอไม่ผ่านนะคะต่อไปนี้ดอกที่หนึ่งนะคะดอกที่สองเราก็จะยื่นยาวนะคะออกด้านข้างให้มันอยู่ในระดับแนวนอนนะคะ ดอกที่สามนะคะดอกที่สามปักเข้าไปให้มันอยู่ในแนวเส้นกลางนะคะแนวเส้นกลาง ต่อไปนะคะดอกที่สี่ดอกที่ห้านะคะ การสั้นหน่อยนึงนะคะดอกที่สี่ที่ห้านะคะที่สี่ที่ห้าออกด้านข้างด้านหน้าด้านหลังนะคะ ถ้าเป็นดอกไม้ชนิดเดียวกันก็จะง่ายขึ้นถ้าจะเป็นต่างชนิดเมื่อเราจัดเก่งแล้วเราก็สามารถที่ใช้ดอกไม้ต่างชนิดกันได้นะคะต่อไปนะคะ ดอกที่เรา ปักนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะ แผนผังเดียวกันกับครึ่งวงกลมเพียงแต่ว่ายืดด้านข้างออกให้มันยาวขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ดอกที่5นะคะเหมือนกันค่ะนะคะให้มันอยู่ในแนวนี้ค่ะแนวนี้นะคะ ดอกที่6นะคะดอกที่6ยื่นเท่ากันค่ะ กึ่งกลางระหว่างสามเหลี่ยมค่ะดอกที่7นะคะ ดอกที่8ดอกที่9นะคะ นี่ค่ะ ในระดับนี้นะคะอันนี้จะเป็นโครงดอก การปัก โครงดอกหรือโครงของรูปทรงพระจันทร์คว่ำนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9ดอกนะคะเราปักโครงเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมีการมาเสริมโครงการเสริมโครงง่ายๆนะคะเมื่อเราได้กิ่งที่1กิ่งที่2แล้วนะคะเวลาเราจะเสริมตรงปลายเราจะตีคู่ดูที่ปลายนิ้วนะคะนิ้วชี้กับหัวแม่มือนะคะ1 2นะคะ3 4นะคะอีกด้านนะคะนะมาดูกันนะคะเรามาเทียบนะคะจะเอาประมาณยาวแค่นี้ใช่ไหมคะเราก็ตัดออกค่ะเพื่อจะได้ไม่ต้องไปใช้แรงในการกดลงมากนะคะ กิ่งที่1ค่ะนะคะในแนวระดับนี้นะคะ กิ่งที่2ค่ะนะคะยาวเท่ากันค่ะนะคะยาวเกินไปก็ตัดออกค่ะนะคะ ตีคู่ค่ะอยู่ในแนวนี้นะอย่าให้สูงแบบนี้นะ ต่อไปนะคะ เสริมอีกด้านนะคะเสริมอีกด้าน ง่ายๆก็ตัดให้มันเท่ากันไปในตัวไปเลยนะคะไม่ต้องตัดหลายครั้งนะคะ ดูค่ะนะ ที่สองนะคะปั๊บนะคะ เสริมสองกิ่งตีคู่กันค่ะนะคะ ตีคู่กัน นี่นะคะปาดนะคะต่อไปเรามาสำรวจว่าตรงนี้ว่างใช่ไหมคะซ้ายว่างขวาก็ว่างนะคะแล้วก็ เติมแต่งเข้าไปค่ะปากเข้าไปนะคะ นะคะคุมในเรื่องของความสูงของดอกนะคะ นี่ค่ะ นะคะต่อไปด้านหน้าก็ว่างด้านหลังก็ว่างใช่ไหมคะใส่ลงไปค่ะนะคะเมื่อเราเข้าใจแล้วนะคะใส่เข้าไป นี่ค่ะโอเคเราก็จะมาสำรวจอีกเราก็จะเห็นด้านล่างว่างใช่ไหมคะใส่ไปซะ4ดอกค่ะหาดอกไม้เพิ่มนะคะหาดอกไม้มาเพิ่มคุณครูค่ะ เพิ่มอีก3ดอกค่ะด่วนเลยค่ะนะคะ เวลาเราเสริมฐานล่างเราก็ต้องดูด้วยนะคะ พอละค่ะ เสริมฐานด้านล่างเราก็ต้องเล็งสูงด้วยนะคะฐานด้านล่างอย่าให้มันยื่นออกมาแบบนี้นะคะ เมื่อเราเล็งฐานด้านล่างมันก็จะต้องเป็นฟอร์ม เดียวกันนะคะนี่ฟอร์มเดียวกันนะคะ นะ การเสริมนะคล้ายกันกับการเสริมรูปทรงครึ่งวงกลมนั่นแหละแตกต่างกันตรงที่ ยืดความยาวด้านข้างออกเท่านั้นเองกิ่งที่2ที่3ก็ต้องยืดยาวปกติครึ่งวงกลมก็จะเป็นรัศมีเท่ากันค่ะ อีกด้านหนึ่ง หลังจากนั้นแล้วเราก็มาสำรวจดูค่ะว่าตรงไหนว่างบ้างอ้อนะคะมาเห็นตรงนี้เป็นไงใช่ไหม ช่องว่างหน่อยหามาอีกค่ะเร็วนะคะอีกสัก2ดอกค่ะ สีคล้ายกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะจัดดอกไม้แบบสีกลมกลืนนะคะสีกลมกลืนค่ะนะคะ สีกลมกลืนกันถ้าว่าสีเดียวกันก็ไม่ใช่นะคะ นักเรียนจะมองเห็นด้านนี้เป็นไงคะ
ว่าง
ว่างใช่ไหมคะหามาอีกค่ะ
สวยละ
สวยละนี่ หามาค่ะหามา เอาละค่ะ ช่วยกัน นะคะ ด้านนี้แล้วก็มานั่งสำรวจค่ะเอ๊ะนะคะพอสำรวจแล้วเราก็มาเจอถ้ามองระดับสายตาด้านนี้มันสูงขึ้นใช่ไหมคะปรับต่ำลงค่ะปรับต่ำลงอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าฟอร์มจะได้ไม่เสียค่ะ เวลาเราปรับเราต้องถอนดอกไม้ออกก่อนนะคะแล้วค่อยปักลงไปใหม่นะคะ นี่ฟอร์มได้นะคะต่อไปเราจะเสริมโครงค่ะนะคะเสริมโครงเสริมโครงนะเต็มแล้วยังพอยังพอแล้วเมื่อเราเสริมโครงเป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะเราก็มาแซม สูงต่ำค่ะด้วยดอกไม้ที่มี ขนาดเล็กลงนะคะ จะเป็นสีกลมกลืนก็ได้หรือจะเป็นสีที่มันแตกต่างก็ได้นะคะนี้ครูก็เลือกเป็นสีกลมกลืนค่ะนะคะ แซมสูงต่ำนะคะแล้วก็ดูตรงไหนมันช่องว่างช่องอะไรพอที่จะเสริมเข้าไปบ้างนะคะเราก็หาดอกไม้เล็กนะคะน่ารักน่ารักเสริมเข้าไปค่ะนะ เสร็จแล้วเสริมด้านหน้า เสริมด้านหน้าเสริมด้านหลังนะคะ นี้
สีม่วง
สีใกล้เคียงกันนะคะ เสร็จแล้วก็มาเสริมด้านหลังที่มันยัง โปร่งๆอยู่นะคะโปร่งๆห่างๆกันอยู่นะคะ แซมแซม แซมสูงต่ำแซมเข้าไปให้มันเกิดความหวานเอ๊ะถ้าสมมติว่าเรามีดอกไม้ที่เป็นดอกๆเยอะเกินไปมันก็จะเกิดการแน่นอึดอัดนะคะเราต้องการให้มันมีประกายเราใส่ได้ไหมคะ หาดอกสีขาวๆใส่เพื่อให้มันเกิดประกายนะคะ นี่นะคะ แซมเข้าไปนะ แซมเข้าไป ดอกไม้ที่เป็นสีขาวๆเป็นประกายเหมือนแสงนะคะ เข้าไปค่ะ มันจะได้ไม่ หนักเกินไปนะคะ เวลาเสริมเวลาแซมก็เอ็นเอียงไปตามทิศทางของดอกไม้นะคะส่วนไหนที่มันยาวเกินไปเราก็ตัดออกค่ะอย่าให้มันยาวมากนะคะ อยากใส่ประกายเข้าไปก็ใส่ ด้านล่างบ้างนะคะด้านล่างบ้าง เมื่อเราจัดเสร็จแล้วเราก็สำรวจอีกทีนึงนะคะว่าตรงไหนที่มัน ยังห่างอยู่ตรงไหนที่ต้องการการเสริมหน่อยนะคะด้านนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคยังคะ
โอเคแล้วค่ะ
สวยยัง
สวยแล้วค่ะ
เออ
พระจันทร์คว่ำแล้วก็แซบอันนี้นะคะเมื่อเราจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพระจันทร์คว่ำ สำหรับงานชิ้นนี้เราจะไปตกแต่งที่ไหนได้บ้างคะ ตกแต่งที่ไหนได้บ้างคะ
โต๊ะ ที่ว่าคนพูดอะพิธีกร
โต๊ะประธาน
มีเสียงด้วยนะลูก
โต๊ะประธาน
ตัวประธานอีกแล้ว นะ เวลาเราจัดประชุมนะคะจัดอบรมประชุมสัมมนาเราสามารถที่จะตั้งโต๊ะ วิทยากรหรือจะเป็นประธานก็ได้นะคะในรูปของการประชุมนะคะแต่เวลา เราวางเนี่ยเราต้องคำนึงถึงดอกไม้อย่าให้เหนื
โอ
อกว่าอกให้มันอยู่ในระดับอกหรือต่ำกว่าอกได้นะคะแต่นี้เผอิญว่าครูนั่งเก้าอี้ต่ำเวลานั่งจริงก็อยู่ประมาณนี้นะคะดอกไม้มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นะไม่ใช่ให้อยู่ในบังหน้าประธานแบบนี้นะคะหรือบังหน้าผู้กล่าวแบบนี้นะมันจะทำให้ผู้กล่าวเสียบุคลิกแต่ถ้าเกิดว่าผู้ กล่าวหรือผู้ประธาน
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเราต้องหาอะไร มาหนุนนะคะมาหนุนเพื่อให้เกิดการนั่งแล้วสง่างามนะคะ ก็ยังมีประธานตัวเล็กๆนะคะนั่งแบบนี้ป้าดอกไม้บังหน้านะคะก็ทำให้เสียบุคลิกนะคะ
ไม่สมดุล
พระจันทร์คว่ำนะคะเหมาะที่จะ ตั้ง
โต๊ะประธาน
โต๊ะอาหารก็ได้นะโต๊ะอาหารจะเป็นโต๊ะเกียรติวางไว้ตรงกลางโต๊ะตามแนวยาวหรือจะวางไว้ตรงหัวท้ายโต๊ะก็ได้นะคะหรือจะเป็นโต๊ะชุดรับแขกได้ไหมคะชุดรับแขกก็ได้นะคะ
โต๊ะวิทยากร ได้
สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ